ในนักเทรดเดอร์ทั้งหลายนะครับ คือผมนะฮะผู้การรวย นะครับบ้านเกิดที่จันทบุรีแล้วก็ มาเติบโตที่กรุงเทพในสายงานของกองทัพอากาศนะครับแล้วก็ไปเป็นนักบินของกองทัพอากาศ อยู่ประจำการหลายๆที่1ปี1แห่ง1ปี1แห่งสมัยนั้นช่วง มี ผู้ เรียกว่าผู้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติก็ เราก็ออกรบไปทุกปีทุกปีนะครับ ไปเป็นผู้การผู้บังคับการกองบิน21ที่อุบลราชธานี ไปเป็นทูตทหารที่เกาหลีอยู่3ปีนะครับแล้วก็กลับมาเป็นผู้บัญชาการ วิทยาลัยเสนาธิการทหารนะครับเรื่องทหาร อาชีพทหารก็อีก7ปีนะครับ ในอาชีพทหารนี่ในเรื่องของเทรดเดอร์เนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เลยก็มีวันหนึ่งเพื่อนก็ชวนไปผ่านไปที่ไปเจอเพื่อนเขานะฮะวันที่1มกรา ไปที่บ้านครูฉัตรเนี่ย นะฮะก็คุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงครูฉัตรก็รับไว้ วันที่1มกราวันที่2ก็เริ่มเทรดเลยนะเทรดแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยนะขณะนี้เป็นระยะเวลา6เดือนละ จาก6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ซึมซับไปทุกวันทุกวันทุกวันจากเทคนิคการออกออเดอร์จากการดูกราฟนะครับการเก็บ ผลประโยชน์กำไรต่างๆจากกราฟที่เรา ลงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น กราฟที่เรียนนะพอร์ตที่เรียนหนังสือกับพอร์ตที่ทำเอง ก็ทำมาเรื่อยนะครับ6เดือนซึมซับไปทุกวันทุกวันทุกวัน ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างขณะนี้ผมคิดว่าตัวเองนะผมไปได้ประมาณสัก 50-60% 50-60% หนทางที่ครูเคยสอนไว้เป็นประจำคือว่า มันมีสามหัวข้อที่เราจะต้อง เอาเก็บไว้ในใจเราเก็บไว้ในใจเพื่อการสู่การปฏิบัติหนึ่ง คือ mindset ในตัวของเราเองนะ เราจะเป็นนักเทรดเดอร์เราจะเป็นนักเทรดเดอร์เป็นช่วงยังไงเก็บกำไรเท่าไหร่ระยะสั้นระยะยาวอะไรพวกนี้ นะฮะมันอยู่ในคอร์สเดี๋ยวครูได้บอกเสมอว่า มันจะมีคอร์สของหลักสูตรของ MTM เราฮะที่ครูฉัตร ที่เป็นผอ.ศูนย์ที่รังสิตเนี่ยครับแต่ศูนย์ใหญ่คือที่ครูแอนเป็นที่ Switzerland นะครับ เนี่ย mindset นะฮะ mindset สำคัญที่สุดครูพยายามจะเน้นเอา mindset ว่าเราคิดยังไงอะไร ต่างๆนะครับ ในการเทรดเนี่ย คือสุดท้ายเนี่ยเราจะบอกว่า ในการจะต่อสู้กับกราฟอะไรต่างๆเนี่ย เย็นให้พอรอให้เป็น ครับเย็นให้พอรอเป็นถ้าเราใจร้อนเนี่ยไปสู้กับเขาเนี่ย มันลำบากแล้วเราดูทิศทางไม่เป็นเพราะผมระยะ6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ จุดออกจุดเข้าเนี่ยพวกนี้มันยังไม่แม่นไม่ยังไม่รู้จริงขณะนี้ก็ไม่รู้จริงแต่ว่าพอเอาตัวรอดได้นะพอตัวรอดได้ ข้อที่สองคือเทคนิค เทคนิคคือเทคนิคที่เราจะออกออเดอร์จะทำยังไงเนี่ย ก็มีการสอนบรรยายกันทุกเย็นทุกเย็นเรียนเนี่ยจุดนี้มันจะซึมซับออกออเดอร์ยังไงนะครับจะเก็บยังไงเนี่ยพวกนี้มันจะบอกมาว่าเราจะไปดูกราฟยังไงดู time frame ต่างๆ ที่ time frame ใหญ่ time frame เล็ก แล้วเราจะออกจุดไหนเนี่ยพวกนี้เป็นเทคนิคต่างๆซึ่งซึมซับมา อันที่สามคือการบริหาร management money เนี่ยการบริหารพอร์ตเราที่เงินเรามีเนี่ย เรามีเงินขนาดนี้เราไปออกพอร์ตใหญ่ มันก็สู้เขาไม่ไหว นะเงินขนาดนี้ออกขนาดนี้นะเราต้องศึกษาว่า ไอ้0.01เนี่ย พอร์ตมันเราต้องควรจะ3,000เซนนะฮะแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะซึ่งมันมีพอร์ตเรียนกับพอร์ต เราเรียกว่า พอร์ตที่ออกเองนะหรือเราเรียกว่าพอร์ตซิ่งก็ได้นะที่เราเรียกกันนะมีสองพอร์ตอะไรพวกนี้เราก็ทำไป ครับ ก็ จุดสามจุดสามสามหลักเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะที่ครูจะเน้นตลอดเวลาว่าคือ mindset technical MT และ M การบริหารการจัดการบัญชีของเราการเงินของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ดำเนินการมา6เดือนแล้วก็พอไปได้ประมาณสัก40-50%นะฮะ จะเพิ่มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมมาดูวันนี้ที่ผมประสบการณ์วันนี้เนี่ย ที่ผมเทรดนะครับ วันนี้ ผมดู time frame ต่างๆ แล้ว time frame ใหญ่ time frame เล็กโอเคเป็นไปได้ แล้วผมมาดูช่วงหลังช่วงล่างอีกอันหนึ่ง คือหมายความว่า